รายงานผลการดำเนินงานศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา วิทยาลัยเทคโนโลยีชลบุรี พุทธศักราช 2567 ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา วิทยาลัยเทคโนโลยีชลบุรี ก่อตั้งเมื่อปีการศึกษา 2560 ตั้งอยู่เลขที่ 80/90 หมู่ 3 ตำบลเสม็ด อำเภอเมืองชลบุรี จังหวัดชลบุรี เพื่อส่งเสริมสนับสนุน และพัฒนาความสามารถของนักเรียนนักศึกษา และประชาชนทั่วไป ให้สามารถนำความรู้ทักษะวิชาชีพ เพื่อส่งเสริมประสบการณ์ทางธุรกิจ ให้มีความพร้อมที่จะเริ่มประกอบธุรกิจของตนเอง หรือพัฒนาต่อยอดธุรกิจเดิมได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน ปัจจุบัน ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา วิทยาลัยเทคโนโลยีชลบุรี บริหารงานโดย ดร.วรรณา ตันประภาส ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคโนโลยีชลบุรี ทำหน้าที่ประธาน นางอรัญญา อนุจารีวัฒน์ รองผู้อำนวยการคณะบริหารธุรกิจ นายณัฐการ เนตรเหมือนทิพย์ รองผู้อำนวยการคณะช่างอุตสาหกรรม ทำหน้าที่รองประธาน นางบัวแก้ว สุขใส ทำหน้าที่หัวหน้าศูนย์ ซึ่งในการดำเนินงานศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา วิทยาลัยเทคโนโลยีชลบุรี ประจำปีพุทธศักราช 2567 ได้ปฏิบัติดังนี้ 1. สำนักงานอยู่ในทำเลที่เหมาะสม มีป้ายสำนักงาน มีแผนภูมิตามโครงสร้างการบริหารงาน มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน และมีวัสดุอุปกรณ์ครุภัณฑ์ พื้นที่ให้คำปรึกษามุมวิชาการ ในการให้บริการของศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา เป็นแหล่งการเรียนรู้ให้กับนักเรียน นักศึกษา ทั้งภายในและภายนอกวิทยาลัย 2. หัวหน้าศูนย์บ่มเพาะ มีการจัดแผนปฏิบัติการประจำปี ปฏิทินปฏิบัติการประจำปี มีการเผยแพร่ผลการดำเนินงานสำหรับผู้ที่สนใจด้วยช่องทางที่หลากหลาย เช่น เว็บไซต์วิทยาลัย Facebook YouTube เสียงตามสาย และป้ายประกาศ 3. ผู้บริหารสถานศึกษากำหนดนโยบายให้มีการจัดทำโครงการพัฒนาศักยภาพผู้เรียน ครู และบุคลากรที่เกี่ยวข้อง เกี่ยวกับการเป็นผู้ประกอบการ ไว้ในแผนพัฒนาสถานศึกษา ในแผนปฏิบัติการประจำปี พุทธศักราช 2567 จัดสรรงบประมาณต่างๆ วิทยาลัยเทคโนโลยีชลบุรี มีการจัดทำโครงการพัฒนาศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการขึ้น เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ และมีทักษะในการเป็นผู้ประกอบการใหม่ หรือพัฒนาต่อยอดธุรกิจเดิมที่มีศักยภาพ ได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน 4. มีการพัฒนาศักยภาพผู้เรียน ด้านการอบรมเกี่ยวกับการเป็นผู้ประกอบการ 1. การเป็นผู้ประกอบการเพื่อเป็นการส่งเสริมพัฒนาธุรกิจ นักเรียน นักศึกษา ภายใต้โครงการพัฒนาศักยภาพผู้เรียนอาชีวศึกษา ในการเป็นผู้ประกอบการ โดยมีนางอรัญญาอนุจารีวัฒน์ตำแหน่งรองผู้อำนวยการคณะบริหารธุรกิจ เป็นวิทยากร ในวันที่ 22 สิงหาคม พุทธศักราช 2567 2. การเขียนแผนธุรกิจ และการประเมินแผนธุรกิจ
โดยมีนางสาวเบญจภาส่งเสริม รองผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาชลบุรี เป็นวิทยากร
ซึ่งวิทยากรทั้งสองท่านได้มุ่งเน้นให้องค์ความรู้ด้านธุรกิจ และการส่งเสริมการเป็นผู้ประกอบการแก่นักเรียนนักศึกษา ผ่านขบวนการจัดการเรียนการสอน และกิจกรรมภายใต้ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา ตลอดจนการฝึกให้ผู้เรียนได้เขียนแผนธุรกิจ และประกอบธุรกิจที่ตนสนใจ จากการอบรมดังกล่าว มีนักเรียนนักศึกษา ส่งแผนธุรกิจเข้าร่วมประเมินจำนวน 27 ธุรกิจ และดำเนินการคัดเลือกแผนธุรกิจจำนวน 3 ธุรกิจ โดยผู้เชี่ยวชาญทั้ง 3 ท่าน ประกอบไปด้วย 1. นางสาวเบญจภาส่งเสริม 2. ดร.วิไลลักษณ์แก้วจินดา 3. นางอรัญญาอนุจารีวัฒน์เพื่อเป็นธุรกิจใหม่ ประจำปีการศึกษา พุทธศักราช 2567 ซึ่งผลการคัดเลือกธุรกิจใหม่ประกอบด้วย รางวัลชนะเลิศ คือธุรกิจชาบูบู รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งคือธุรกิจเบอร์เกอร์พรีเมียม และรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 เป็นธุรกิจ m y w e r e s Garden ผู้ผ่านการคัดเลือกทั้ง 3 บริษัท จะได้รับงบประมาณจัดสรรจากวิทยาลัยเทคโนโลยีชลบุรี บริษัทละ 2,000 บาท นำไปลงทุนในการประกอบธุรกิจ ซึ่งจะเป็นแนวทางในการสร้างอาชีพ หารายได้ระหว่างเรียน ตลอดจนต่อยอดการเป็นผู้ประกอบการธุรกิจต่อไปในอนาคต 5. บริษัทที่ผ่านการคัดเลือกธุรกิจใหม่ทั้ง 3 บริษัท ได้เข้าร่วมศึกษาดูงานเพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนา และส่งเสริมการเป็นผู้ประกอบธุรกิจจากสถานประกอบการ ซึ่งได้แก่ ร้านสุกี้จินดา ร้านบาก้าเบอร์เกอร์ และศูนย์วิสาหกิจชุมชนเขาสามมุกตามลำดับนำความรู้จากการฝึกอบรม และการศึกษาดูงานในสถานประกอบการจริง มาปรับปรุงให้ธุรกิจของตนเอง เพื่อเป็นผู้ประกอบการขนาดเล็กรุ่นใหม่ต่อไป 6. บริษัทที่ผ่านการคัดเลือกธุรกิจใหม่ทั้ง 3 ธุรกิจ และธุรกิจเดิมในปีการศึกษา 2567 คือบริษัท ธุรกิจดินเสริมแคลเซียมจากเปลือกหอยนางรม และธุรกิจ CTC Electric Service Center ดำเนินการธุรกิจตามแผนที่วางไว้ โดยรับงบประมาณจัดสรรจากวิทยาลัย และมีการระดมทุนภายในของแต่ละบริษัท มีการขอรับทุนสนับสนุน มีการประชุมเตรียมการทำธุรกิจ ดำเนินตามแผนธุรกิจที่กำหนดไว้ โดยจัดทำบัญชีและสรุปผลการดำเนินงานของทุกเดือนของธุรกิจใหม่จำนวน 4 เดือน และธุรกิจเดิมจำนวน 6 เดือน จากนั้นมีการจัดทำรายงานเป็นรูปเล่มต่อครูที่ปรึกษา และหัวหน้าศูนย์บ่มเพาะตามลำดับ 7. ผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียนที่เข้าร่วมโครงการพัฒนาศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา วิทยาลัยเทคโนโลยีชลบุรี ได้รับรางวัลระดับ 5 ดาว ในการประเมินศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา สถานศึกษาอาชีวะเอกชนระดับชาติ คือ ธุรกิจดินเสริมแคลเซียม จากเปลือกหอยนางรม ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา วิทยาลัยเทคโนโลยีชลบุรี ส่งนักเรียนนักศึกษาที่ผ่านกิจกรรม เข้าร่วมการแข่งขัน ทักษะการประกวดนวัตกรรม และสิ่งประดิษฐ์สถานศึกษาอาชีวศึกษาเอกชนระดับชาติ ประจำปีการศึกษา 2567 กลุ่มภาคกลาง ได้รับเหรียญทองแดง วิชาการเขียนแผนธุรกิจ การแข่งขันประเภทที่ 4 สิ่งประดิษฐ์ด้านผลิตภัณฑ์อาหาร ระดับ ปวส ได้รับรางวัลเกียรติบัตรเหรียญเงิน 2 ธุรกิจ คือ ธุรกิจการพัฒนาน้ำซุปเพื่อสุขภาพ ชาบูบู และธุรกิจการพัฒนาซอสรสต้มยำสำหรับเบอร์เกอร์ เบอร์เกอร์พรีเมียม ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีวศึกษาภาคตะวันออก และกรุงเทพมหานคร มอบรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 การประกวดแผนธุรกิจ ผู้เรียนสถานศึกษา อาชีวศึกษาเอกชน นอกจากนั้นได้ส่งเสริมให้แต่ละธุรกิจ ได้มีการจัดทำแผนการตลาดที่ชัดเจน เพื่อความยั่งยืน และความเป็นไปได้ในการดำเนินธุรกิจ ส่งผลให้นักเรียนนักศึกษาที่สำเร็จการศึกษา สามารถนำความรู้และประสบการณ์ไปประกอบธุรกิจ และสามารถเป็นเจ้าของธุรกิจได้จำนวน 3 คน ได้แก่ 1. นายชายชวนศรีพระนคร สำเร็จการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช ปีการศึกษา 2565 สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ ดำเนินธุรกิจรับถ่ายภาพ ตัดต่อวิดีโอลง YouTube และออกแบบเอกสารไวนิล 2. นางสาวพรสิริ ญาติเจริญ สำเร็จการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส ปีการศึกษา 2562 สาขาวิชาการตลาด ดำเนินธุรกิจของฝากจากอ่างศิลา 3. นางสาวนุชนาถชำนาญกุล สำเร็จการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส สาขาวิชาการตลาด ดำเนินธุรกิจลิฟต์บ้านคุณกิตติ จากการดำเนินงานทั้งหมดที่กล่าวมานั้น เป็นความมุ่งมั่น และความตั้งใจในการดำเนินงานของคณะกรรมการบริหารศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา วิทยาลัยเทคโนโลยีชลบุรี เพื่อให้ผู้เรียนอาชีวศึกษา เกิดองค์ความรู้ด้านธุรกิจ และการเป็นผู้ประกอบการผ่านกระบวนการจัดการเรียนการสอนและกิจกรรมภายใต้ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา เพื่อพัฒนาศักยภาพผู้เรียนให้มีประสบการณ์การทำธุรกิจทั้งในและนอกสถานศึกษา สามารถนำความรู้และประสบการณ์ไปต่อยอดเป็นผู้ประกอบการ และเป็นแนวทางในการสร้างอาชีพและรายได้ต่อไปในอนาคต